เอ่อ ตามระเบียบของกองพระราชพิธีสำนักพระราชวังให้ได้อ่านประวัติของคุณพ่อเนาวนิตย์ พลวิชัย ซึ่งเขียนโดยรองศาสตราจารย์ดอกเตอร์ธนวรรธน์ พลวิชัยซึ่งเป็นผมนะครับผมรับมอบหมายหน้าที่ปฏิบัติหน้าที่ในการอ่านประวัติครับ ผมนายธนวรรธน์ พลวิชัย ลูกชายคนเล็กของพ่อเนาวนิตย์ พลวิชัย ขออนุญาตเป็นตัวแทนของแม่และลูกๆของพ่อตลอดจนญาติพี่น้องของพ่อทุกคนในการพูดถึง เกร็ดชีวประวัติของพ่อพอสังเขป โดยขออ้างถึงชื่อบุคคลที่สามเฉพาะภรรยาและลูกของพ่อรวมถึงพ่อแม่และพี่น้องของพ่อเท่านั้น ผมเรียกพ่อเนาวนิตย์ พลวิชัยว่าป๋า มาตลอดชีวิต เพราะพี่เก๋ ลูกสาวคนโตของพ่อเรียกพ่อครั้งแรกว่าป๋า ทำให้พี่กุ๊กลูกชายคนที่สองและผมลูกชายคนเล็กจึงเรียกป๋าตามพี่สาวมาตลอดชีวิต และพ่อเนาวนิตย์ก็คือป๋าของลูกๆสามคน พ่อเป็นลูกคนที่สามของปู่จักรและย่าขำพลวิชัย พ่อจะเล่าเสมอว่า ต้นตระกูลพลวิชัยจะอยู่ที่อำเภอบ้านนาเดิม จังหวัดสุราษฎร์ธานี คือกำนันบินพลวิชัย พ่อเคยเล่าให้ฟังว่าพลวิชัยมีพื้นเพมาจากนามสกุลนาใต้ ผมพูดกับพ่อว่า นาใต้ สะท้อนให้เห็นชัดว่าเราเป็นคนปักใต้ และพลวิชัยก็แปลว่าคือพลพรรคของอาณาจักรศรีวิชัย ก็ยังแสดงว่าพวกเราก็เป็นคนใต้อยู่ดี ดังนั้นในนามสกุลของครอบครัวเราก็บ่งบอกชัดเจนว่าพวกเรามาจากปักใต้ เราคือคนใต้เพราะพ่อเกิดมาที่อำเภอพระแสงจังหวัดสุราษฎร์ธานี พ่อจะเล่าชีวิตในวัยเด็กให้ผมฟังหลายครั้งอาจเป็นเพราะว่าผมที่เป็นลูกคนเล็กต้องเดินทางไปต่างจังหวัดกับพ่อและแม่เป็นประจำเนื่องจากพ่อทำงานที่การรถไฟแห่งประเทศไทย เวลาเดินทางไปต่างจังหวัดก็สามารถโดยสารได้ฟรี และสามารถนำคนติดตามไปเลี้ยงดูลูกชายที่อายุไม่เกินสิบสองปีได้โดยไม่เสียค่าใช้จ่ายในการเดินทาง ทำให้ผมมีโอกาสพบปะกับญาติพี่น้องและเพื่อนๆของพ่อได้บ่อยครั้ง กว่าพี่ทั้งสอง พ่อจะเล่าเรื่อง ราวตอนเด็กให้พวกเราฟังอยู่เสมอ โดยเริ่มต้นว่าปู่กับย่ามีลูกทั้งหมด เจ็ดคน เริ่มต้นที่ลุงบรรจง ป้านงเยาว์ พ่อเนาวนิต อาพิชยา อาจลุง อาจรัน อาวัลภา และอาราศี อาที่ยังมีชีวิตอยู่ก็คือ อายา อาภา และอาสี พี่น้องทุกคนรักกันมาก ไปมาหาสู่กันเป็นประจำ ทั้งญาติที่กรุงเทพและญาติที่บ้านนาเดิม และสุราษฎร์ธานี ปู่มีอาชีพเป็นครู และปู่กับย่าก็ทำสวนด้วย การเลี้ยงดูลูกทั้งเจ็ดคน ไม่ใช่เรื่องที่ง่ายสำหรับคนที่ทำงานเป็นครู ทำให้การใช้จ่ายของครอบครัว ต้องใช้จ่ายด้วยความมัธยัสถ์ ตอนเด็กพ่อต้องทำหน้าที่ดูแลน้องๆ และทำงานบ้านหลายอย่างพร้อมๆกันกับลุงจงและป้าเยา แต่การเล่าทุกครั้งพ่อจะยิ้มอย่างมีความสุข ในวัยเรียนลุงจงและพ่อในฐานะลูกชายคนโต สองคนแรกของครอบครัว ได้ถูกส่งไปเรียนหนังสือในจังหวัด ค่าใช้จ่ายในการเรียนมีมากพอสมควร พ่อบอกว่า พ่อและลุงจงไม่ได้กินข้าวกลางวันหลายมื้อ พ่อชอบเล่าว่าหลายครั้งเพื่อนของลุงจงที่มีเงินมักจะเลี้ยงข้าวลุงจง ลุงก็จะมองพ่อด้วยความห่วงใย พ่อก็จะมองด้วยความเข้าใจ และหิว ผมถามพ่อว่าทำไมไม่ได้กินข้าวล่ะ ไม่หิวเหรอ แล้วทำยังไง พ่อก็บอกว่าไม่มีเงิน ต้องรีบไปกินน้ำก๊อกให้อิ่ม แก้หิวแทน แล้วพ่อก็หัวเราะอย่างมีความสุข พ่อคือลูกชายคนแรกของครอบครัวที่ปู่ส่งมาให้เรียนหนังสือที่กรุงเทพ โดยได้ฝากฝังให้ไปบ้านพักของญาติของแม่จารุณี และที่นี่ทำให้พ่อกับแม่ได้พบรักและแต่งงานกันและมีทายาทสามคน พ่อสอบเข้าเรียนมัธยมศึกษาตอนปลายได้ที่โรงเรียนเตรียมอุดม พ่อเป็นคนเรียนเก่ง สอบได้คะแนนอันดับหัวแถวของห้องตั้งแต่เล็กจนโต พ่ออยากเป็นทหารอากาศมาก แต่พ่อก็เปลี่ยนใจไปเรียนมหาวิทยาลัยเปิด คือมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ ผมก็ถามว่าทำไมป๋าไม่สมัครเรียนทหารอากาศล่ะ พ่อตอบว่าไม่มีเงินตัดชุด ค่าตัดชุดทหารมันแพง ไม่อยากให้ปู่ใช้เงินเยอะ เก็บเงินให้น้องๆได้มาเรียนต่อที่กรุงเทพดีกว่า ผมก็เลยไม่ถามต่อ พ่อเริ่มต้นชีวิตการทำงานที่การรถไฟแห่งประเทศไทย จบมัธยมศึกษาแล้วก็ทำงานเลย เพราะเห็นว่าเป็นการทำงานที่ได้เดินทางไปทั่วประเทศ นอกจากได้ประสบการณ์แล้ว ยังได้เงินเดือนและเบี้ยเลี้ยงในการเดินทางไปตรวจบัญชีทั่วประเทศ ทำงานไปด้วย เรียนไปด้วย ได้ซึ่งทำให้พ่อสามารถส่งเสียตัวเองเรียนหนังสือ พ่อจึงตัดสินใจเรียนที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ คณะพาณิชยศาสตร์และการบัญชี พ่อได้ทำงานที่การรถไฟตั้งแต่เป็นเสมียนจนถึงพนักงานตรวจสอบบัญชี และได้เป็นหัวหน้าสำนักงานตรวจสอบภายในคนแรกของการรถไฟแห่งประเทศไทย และเกษียณที่ตำแหน่งนี้ในปี สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด ตลอดชีวิตที่ผมอยู่กับพ่อตั้งแต่จำความได้ พ่อเป็นผู้ชายที่มีความอบอุ่น มีเหตุมีผล เป็นที่รักของคนทุกคน เอาใจใส่และคิดถึงคนอื่นอยู่ตลอดเวลา เพราะพ่อจะพูดเสมอว่าเราต้องเป็นคนที่ซื่อสัตย์ ยึดมั่นคุณธรรม กฎระเบียบ และพยายามเอาใจเขามาใส่ใจเราอย่างสม่ำเสมอ และมีความยุติธรรม คำพูดที่พ่อพูดกับลูกๆอยู่เสมอนั้น ก็คือการเป็นหัวหน้าที่ดีได้ ต้องเป็นลูกน้องที่ดีให้ได้ก่อน เมื่อวันเสาร์ที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมา พ่อสิ้นลมอย่างสงบที่บ้านพัก เวลา ยี่สิบสองนาฬิกาสี่สิบห้านาที พ่อไม่ได้เป็นโรคภัยไข้เจ็บใดๆ สุขภาพแข็งแรงดี แต่ระยะหลังพออายุ เก้าสิบ ปี พ่อเริ่มเหนื่อยง่าย ก่อนสิ้นลมพ่อบ่นว่าหนาว แล้วพ่อก็นั่งหลับ แล้วสิ้นลมด้วยอาการสงบ เนื้อตัวสะอาดหมดจด พวกเราพลวิชัยรักและภูมิใจในพ่ออย่างมาก พ่ออยู่ในความทรงจำของพวกเราตลอดชีวิต ขอให้ดวงญาณวิถีของพ่อไปสู่สุคติ และพวกเราก็เชื่อว่าพ่อจะมีชีวิตในภพหน้า ในภพภูมิที่ดีจากการทำดี และเป็นคนดีตลอดชีวิตของพ่อ ขอให้ดวงญาณวิถีของพ่อเดินทางไปสู่สวงสวรรค์นะครับ และวันนี้ความฝันของพ่อที่ต้องการเป็นทหารอากาศ วันนี้ธรรมะก็ได้จัดสรรให้การส่งดวงญาณวิถีของพ่อได้มามีพิธีจัดส่งที่ฌาปนสถานกองทัพอากาศศาลา วี ไอ พี นับเป็นเกียรติแก่พ่อ โดยได้ทำพิธีส่งดวงญาณวิถีในสถานที่ที่เป็นสถานที่ของกองทัพอากาศณที่นี้ รักป๋ามากที่สุด ธนวัฒน์ พลวิชัย และครอบครัวพลวิชัย